ที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือที่สุดของความหรูหราและที่สุดของความ ไพรเวท ค่ะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวสาพาไปชมค่ะ ด้านหลังสานะคะคือ Alphard Body สี่สูบจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ สีนี้จะเป็นสีพิเศษ Precious Leo Blond ค่ะ เป็นสีที่นิยมมาก ๆ มาพร้อมชุดแต่ง Modellista แท้รอบคัน พร้อมชุดท่อด้วย จะเป็นล้อ บี บี เอส ลายนี้ลูกค้า custom เองค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ และนี่คือไฮไลท์สุดหรูของรถคันนี้ค่ะ ประกอบไปด้วย
เบาะ
วี ไอ พี สอง ที่นั่งเบาะ
ตัว
วี ไอ พี นี้นะคะ ลูกค้า custom ว่าต้องเป็นเบาะทรงนุ่ม พร้อมเบาะนวด แล้วก็ฟังก์ชันในการปรับตำแหน่งที่นั่ง เอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ตัว memory เบาะที่นั่งด้วย เรามีให้ถึง สอง ตำแหน่ง เรายังสามารถ control partition ที่กั้นอยู่ด้านหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรายังสามารถเปิดทีวีจอกลาง touch screen ที่หน้าจอนี้ค่ะ
ด้วย
ลูกเล่นไฟสองเท้าก็สามารถสัมผัสได้จากหน้าจอนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความ ไพรเวท และความ Luxury ที่ไม่เหมือนใคร ที่ Car Loft ของเรามีบริการให้ครบวงจรแน่นอนค่ะ